ไม่มี GPS พี่ป๊อบและพี่โอมบ้านในเผือมึงอยู่ไหนกรุงเทพมีากูอยู่ใกล้ๆกรุงเทพมีาผมหายจาบ้านพี่ป๊อบพาดอีไอ้เพ้เสษมคืออะไรพี่เคยมาไหมไม่เคยมึงไอย่างไโทรศัพท์ดิโทรศัพท์โทรศัพท์งล้ววันั้นเร็ววเนั้น ด้วึงกระจกทุบออกกันได้ไหมมาไหมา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 ป่าหรือแมววะหมาไม่เท่าไหร่ตันก็รู้อยู่บองจากตรงนี้ก็รู้ว่าตันยังจะขับเข้าไปอีกนี่วัดทั้งนั้นเลยในวัดนี่มีเป็ร้อยครึ่งร้อยหมามันจะไม่มีได้ไงในวัด ไม่มีหมาสักตัวเลยตอนนี้ยพวกคุณเป็นคู่แรกที่มาแบบไร้กระบวนท่าสุดๆไร้กระบวนท่าไม่วางแผนคุณไม่ใช้ตัวช่วยคุณไม่มองหมาคุณไม่ทำอะไรแต่ทั้งนั้นเดี๋ยวนี่มึงเป็นพิธีกรหรือมึงระบายพี่ครับพุทธมณฑนสายสองอยู่ตรงไหนครับอ๋อตรงนี้สายสองนะครับายสองครับยองครับใชด้วยใช่ใช่ครับแทงทั้งหลังแล้วรถดันหัวใจครับ